ไทเหนือนี่ส่วนหลายมาแต่ไสแม่
ไทเหนือมันมาปกเขาตั้งแต่เฒ่าแต่แก่นี่มาแต่จีน
จีนสิบสองปันนาเนาะ
ต้องคนหน้า
มาแต่จีนมาแต่ปกเขาแท้ๆ
เมืองอีหยังแม่ที่มากันส่วนหลาย
เขาเอิ้นมันเมืองมาวนะคนไทเหนือน่ะ
โอ้ไทเหนือมาจากเมืองมาวไทมาวเนาะ
เออเมืองลืนเมืองมาว
แม่นล่ะไทมาว ว้าวอยากสิคือลือเด้เนาะ
บ่คือ
บ่คือบ่
บางคน
โอ้เขาเขาบอกเขาบ่คือแล้วลูกบ่ฮู้
คือเขาเจ้าบ่รู้จักหรอกคันปากไทยปากน่ะ
บ่ฮู้แล้ว บ่ฮู้แท้ๆ
โอ้ถ้าถ้าปาก
ไปนี่เขาว่ากาได
กา ไปไสนี่เด้อ
ไปใส่กาเตอแหละ
กาเตอ
อืม
กินข้าวนี่เด้
กินข้าวมันจีน
จินจินจินข้าว
เออกินข้าวกินน้ำ
อ๋อ อาหารอันนี้แม่นของลือคือของไทเหนือ
ของไทเหนือ
บ่แม่นของลือเตอ
ทำอีกนี่ไทเหนือเฮ็ดมาก่อนหมด
บ่
หลายปีมาแต่เขาจะเฮ็ด
มักนาวนี่ก็ไทเหนือเฮ็ดมาก่อนไทลือบ่รู้จักเฮ็ดทำอิฐน่ะ
ข้าว ข้าวซอยนี่เนาะ
ต่อต่อไปนี่จึงชั่วเขา ของเด็กน้อยวัยรุ่นมาก็จึงกลายไปกลายเคยมามันติดเลย
ไทเหนือเอิ้นอิหยัง
อันนี้ก็เอิ้นข้าวซอย
เอิ้นข้าวซอยคือกันนั่นเนาะ
เจ้า
อ๋อ
มะขนาวนี่เขาเอิ้นมะขนาวบางคนเอิ้นมะขโอ โอมันไทเหลือมะขนาวมันไทเหนือ
อีพ่อคือมาได้ทั้งมาอยู่ใต้คือได้มาอยู่ทางเหนือไส
เออมาเฮ็ดเวียกอยู่พี่โล
<laughs>
ตะกี้เราแม่ก่อสร้างเด้
บ่ไปเฮ็ดก่อสร้างอยู่เมืองสิงห์บ่
แม่นแล้ว
อ๋อ
เศร้าเจ็ดปีแล้วเอากัน
คาทิมแฮมนี่
ฮะ
คาคาเขาว่าแฮม
ขามันแอมนะ
ภาษาอันภาษาลาวเทิง
ภาษาแม่ภาษาแม่
อืมบ่ภาษาเขานี่ ท่านแฮมแฟนมาขามาทิม
ขามันทิ่มขามันทิ่ม <laughs>
ว่าเลยเออ
โอ้ยเว้านี่บ่บ่เข้าใจเด้แต่คนบ่ได้อยู่โดนเนาะ
เออเออ
แล้วก็ยังบ่ฮู้นี่เอากันในเศร้าปลายปีนี่มันก่อตัวของเขา
พอก็ พอยังบ่ฮู้นะ ถ้าเขาบอกกันแท้ๆนี่พ่อก็บ่ฮู้นะ
บ่
อือเขาเว้าไวแล้วก็ โอ้บ่บ่บ่ทางสิโน้มได้นะ
<laughs>
บ่บ่ฮู้
เรายังบ่ฮู้
อืมเอากันมาหลายปีก็ยังบ่ฮู้เขาเว้ากันส่วนใหญ่เขาเราเว้าคือเขาไปเขาเป็นเคยคนลาวเนี่ยเขาไปนี่ เขาก็เว้าลาวนี่ใส่เขานี่
เอากันตั้งแต่ปีเก้าสิบ
เขาเขางวกแต่เขาเองคนเขาเองเขางวก
มีลูกจักคนล่ะแม่
มีลูกสองคน
อ๋อคือเอาน้อยแท้
อืมเข้ามาแล้วเอาหลายบ่ได้
<laughs> มันนี่ดีเนาะมันนุ่มมันดีเนี่ยมันนี่ดี
ไปเบิ่งได้แม่ไปบ่เสียงบ่ทันไปว่าจังนี่
เคยไปแล้ว
ไปได้ว่า
แม่น
โอ้ม่วนเขาก็ม่วนเด้ตลาดเขาก็ ถ้าสิเว้าตลาดเขานี่โอ้คือว่าคักกว่านี้เด้
เออ
อืม
คนจีนหลายเนาะ
อืมกินกินต้นไม้น่ะ
แม่นล่ะ
ผักตำนินนี่ภาษานี่เขาเอิ้นอะไรผักตำนิน
ผักแคบ
ผักแคบก็เอิ้นคือกลือเถอะเนาะ ผักแคบ ผักตำนินลาว ผักแคบ
ผักผักอีตูมันอิมซิม
ผักอีตูนี่เอิ้นอิมซิม
เออ
<laughs>
อัน สีไข่มันเอิ้นข้าหอม
บ่ลงนะ
สีไข่นี่ข่าหอม
อืม
โอ้ ภาษาไทเหนือ
อัน ผักกัน ผักกาดกำเนี่ยเขาเอิ้นหอมโลน
ผักกาดก่ำ
ผักกาดกำมันเด้
ผักกาดก่ำนี่ผักอันใดน้อ
เด้อันเขามักใส่ก้อยใส่ลาบอันเด้ใบมันมนๆหน่อยๆอันนี้
โอ้
คนลาวก็เอิ้นผักกาดกำคือกัน
เจ้า
แต่ว่าไทดำเพิ่นเอิ้นผักเปล่าเด้อ
ไทดำ
อือเอิ้นผักเปล่า
นี่ตลาดนี่คือสิไทดำเกินครึ่งเนาะ
แม่นเนาะไทดำหลาย
มีแต่ไทดำหลายเนาะ
อือแต่เขามานำท่านี่ปากเป็นไทดำหมด จักน้อยจักใหญ่จักเฒ่าจักหนุ่มหยัง
<laughs> ปากไทดำ
คือลูกคือแม่ตอนน้อยๆคือกัน ไปไสก็มันว่าเป็นไทดำแล้วแหละมันว่าเป็นไทดำเดี๋ยวนี้มันก็เอาเมียไทดำ <laughs> แต่ละ
เอาเอาลูกอ๋อลูกเอาเมียไทดำบ่
<laughs> เอาเมียไทดำ
นี่ไทดำเพิ่นนับถือผีเดะเนาะ
แม่นบ่ แม่ตั้งให้แม่มันชื่อพุทธ
เออ
แต่ว่ากินเจียง
โอ้กินเจียงเจ้าเจ้า
จ้ะ
อยู่บ้านใดอยู่บ้านอยู่ อั่น เมืองสิงห์อยู่บ้านใด
อยู่ทงใหม่
บ้านทุ่งใหม่
บ่ทันไปฮอดที่เส้นทางไปเมืองรองพุ่น
บ้านน้ำแก้วหลวงอะก็บ้านไทเหนือเดะ
แม่นล่ะน้ำแก้วหลวงมันมีห้าบ้านเด้อเฉพาะเมืองสิงห์เมืองสิงห์อัน
บ้านมีบ้านหยังแหน่แม่
บ้านมันมีบ้านกุมป่าตอยแล้วก็น้ำแก้วหลวงศรีเรืองทงใหม่เท่านั้น
บ้าน มีแค่บ้านไทเหนือ
บ้านไทเหนือเจ้า
เจ้า
ไกลนั้นมันไทลือหมด เอาเท่าไหร่ แต่ก็ขึ้นมีเอา นี่คือของหน่อยๆของหน่อยมันหาพันของใหญ่สิ
อันนี้ข้าวแฮมฟืนเด้เนาะ
อืม
ข้าวแรมฟืน
ของใหญ่บ่ ของหน่อย ของหน่อยของตัวอ่ะ
ข้าวแรมฟืน
อยู่นี่กันไป ใส่บ่หรือว่าไปคือคนไทยไตนั่นนี่เขาถามหนูเขาจะว่าโอ้ลูกอยู่ไสแหละเขาบ่ได้ว่าไทยเลย เออแล้วเว้าบ่ไปซะ
<laughs>
เนี่ยมันคือไทยไตเนาะ
แต่หลัง เออ
กับอีสานเว้าคือไทใต้แหละมันแต่
อืม
แต่เก่าก่อนมันก็อยู่นำกัน
อืม แต่ว่าเขาเขาต้องถามเลยนะ <laughs> อยู่บ้านไหนอยู่อยู่ไต้วะสิทีนี้เลย
<laughs> เนาะ
อยู่สวรรค์บ่สารวันบ่ปฏิเสธเขาถาม
<laughs> ข้าวแรมฟืนนี่เฮ็ดจั่งใดแม่
อันนี้มัน เฮามาข้าวข้าวเจ้าแกงอันนี้
อืม
แล้วก็เฮาจึงไป โม่
โม่
โม่แล้วจึงมาเคี่ยวแบบคือเคี่ยวอันหอย
เคี่ยวโดนบ่
โดนเติบ
เป็นคืนนั่นหวาจั่งเอิ้นข้าวแรมฟืน ข้าวแรมฟืนแรม
เออแม่เนาะ สมมุติว่าเฮาเฮ็ดแม่นประมาณชั่วโมงปลายนี่ก็เย็นแล้วแต่ว่าเขาเจ้าจังคืนจะได้ก็เอิ้นเขา
คือจั่งเอิ้นข้าวแรมฟืน
โอ้
<laughs>
แต่ผู้จะคืนมันก็จะเอิ้น
เป็นอาหารลื้อรึอาหารไทเหนือ
อาหารทะเลทำอิฐ
เนาะ ไทใหญ่ก็เฮ็ดคือกันเดะ
อืม
พวกไทใหญ่นั่นน่ะ
เออไทยใหญ่อยากคือกับไทเหนือใด
เนาะ
อืม อยู่อันอยู่ทั้งแขวงผงสาลีนี่มีมีหลายแต่ว่าเขาเอิ้นไทยใหญ่อยู่ ไทยคือใจแมว
เจ้า
อืม เขาเอาไปแถวผงสาลีมันมีบางหลาย
แถวพม่าหลายรัฐฉานน่ะพม่า
เออ
เนาะ
ทางอันผงสาลีมี ตามมีแม่ได้เฮียนนั่นผงสาลีมันหลายกว่าหมู่ แค่นี้
เมืองใด
อันแขวงผงสาลี เมืองใดบ่จักแม่ก็บ่